อยู่ที่ท่าเรือจ้ะ ท่าเรือเมืองยู อันนี้เป็นเรือโบราณใช้ฟืนในการเดินเรือจ้ะ ก็คงมีน้ำมันด้วยแหละ แต่เขาก็ใช้ฟืนให้มันดูเป็นโบราณโบราณ อันนั้นเรือลำใหญ่ใหญ่ เขามาจอดนี่เฉพาะหน้าร้อนมั้งจ้ะ เพราะว่าตอนหน้าหนาวไม่เคยเห็น เขาก็อยู่เป็นเหมือนบ้านเลยจ้ะ ในเรือนั่นก็เป็นห้องอย่างกับโรงแรมเลยแหละ ตรงนี้ก็เป็นท่าเรือเมืองยูประเทศสวีเดนจ้า ไวไปไหมไวไปไหม นี่ก็ เช่าที่จอดเรือจ้ะ เรือเราก็อยู่นี่แหละ ก็มาจอดแค่ตอนหน้าร้อน พอหน้าหนาวเราก็ต้องเอาขึ้นไปบนบกจ้ะ เพราะว่าน้ำตรงนี้ก็จะกลายเป็นน้ำแข็ง มันก็อาจจะบีบเรือเราได้ เราก็เลยต้องเอาขึ้นไป ไปหาเช่าที่จอดบนบกอีกทีนึง หน้าร้อนนี้ก็มาจอดในน้ำ แล้วเรือที่มาจอดตรงนี้ ถ้ามาจอดแบบเป็นราย วันก็เสียค่าจอดจ้ะ เพราะว่าเขามีไฟฟ้าให้ด้วยนะ มีไฟฟ้าให้ด้วย อันนี้เรือเราเองจ้า ลำน้อยๆ <laughs> จอดอยู่ข้างลำใหญ่ๆ ก็เลยดูน้อยไปเลย แต่ว่าก็พอนอนได้นะ พอนอนข้างในได้สองคนสบายๆ หน้าร้อนคนจะมาเยอะจ้ะ มาจากต่างถิ่น บางคนเขาก็มาด้วยเรือใบ เขามาด้วยเรือใบผ่านทะเลมา แล้วก็มาจอดพักมาเที่ยวที่เมืองนี่ จ้ะ เรือของเขา แล้วข้างบนนั้นจะเป็นร้านไอติมที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงมากเลยจ้ะ คนต่อแถวยาว ถ้าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ย คนจะต่อแถวซื้อไอติมกันแบบเยอะมาก แล้วก็นั่งกินกันอยู่ตรงริมนั่นแหละ ถ่ายไกลๆคงไม่เป็นไรหรอกเนาะ บางทีน่ะ ต่อแถวยาวขึ้นไปบนถนนทางนู้นเลยนะ เป็นขึ้นชื่อขนาดคนอยู่เมืองอื่นไกลๆ บางทีเขายังขับรถมานี่เพื่อมากินไอติมร้านเนี่ย เป็นไอติมที่ขึ้นชื่อเป็นไอติมที่อร่อยอะไรประมาณนี้ละมั้ง เราอยู่เมืองนี้แท้ๆเรากินไม่กี่ครั้งหรอก <laughs> มันแพง ไอติมถ้วยหนึ่งก็ตั้งเกือบ100โครนก็เลยอุ้ยไม่ไหว <laughs> ไม่ไหวค่ะ พี่อ้วนมานั่งรอแล้ว มาใกล้คนแล้ว เดี๋ยว หันกล้องหนีก่อนนะคะ นี่จ้าท่าเรือมันก็จะมีหลายสะพานอยู่แหละ ไปทางโน้นทางโน้น เยอะไปหมด อันนี้ก็เป็นตรงที่ยื่นเข้ามาตรงกลางจ้ะ มีรถไฟโบราณจอดไว้โชว์ตรงนี้ทั้งปีเลย ฝั่งนี้ก็เป็นที่จอดเรืออยู่จ้ะ ปึ๊บ อุ้ยกล้องสายขอโทษนะจ๊ะ ท้องฟ้าสวยมากวันเนี้ย โชคดีจังเลย เรือที่เขามีม่านปิดอย่างเงี้ยก็คือเวลาเขาจะนอนในเรือจ้ะเขาก็จะดึงม่านมาปิดไว้ แสงมันจะได้ไม่เข้า ส่วนใหญ่เรือส่วนใหญ่ที่มีหลังคาแบบนี้ก็จะมีห้องนอนอยู่ข้างในจ้ะ จะได้เวลาไปเที่ยวที่ไหนก็จะได้นอนอยู่ในเรือเลย เสียค่าเช่าจอดแล้วก็เราก็ไม่ต้องไปเช่าโรงแรม ไม่ต้องไปเช่าบ้านพักกันนะ ก็นอนกันอยู่ในเรือได้เลย ดูน้อยๆอย่างนี้แต่ข้างในก็โอเคอยู่นะ ก็นอนได้อยู่ แต่ดิ้นได้ไม่เยอะ ตรงนี้ก็สระว่ายน้ำที่เรามองลงมาจากข้างบนนะจ๊ะ เป็นสระว่ายน้ำ คนก็เข้าไปเล่นน้ำเต็มเลย อันนี้เป็นคนดูแล คอยมาเก็บขยะจ้ะ ดูรถเขาอย่างเท่เลย
Ja, just det. Det är som en annan amerikan.
ตรงนี้ก็มาเล่นน้ำ ในสระว่ายน้ำนั้นน่าจะเสียค่าเข้าจ้ะ มีประตูกั้น อ๋อ นี่ไง 150 โครนต่อ1ชั่วโมง 200 โครนต่อ2ชั่วโมง 300 โครนต่อ4ชั่วโมง อ๋อ เขามีราคาให้ด้วยถ้าจะเข้าไปเล่นข้างใน แต่ถ้าอยากเล่นฟรีก็นี่เลยจ้ะ ข้างนอกเล่นฟรีจ้ะ แต่น้ำหนาว อย่างในสระว่ายน้ำเขาก็มีเครื่องทำความร้อน น้ำมันก็จะอุ่นจ้ะ ตอนนี้ในน้ำก็น่าจะเย็นอยู่นะ นี่ก็ทำทางลงให้เล่นด้วย แต่ตรงนี้ก็เป็นทางยื่นลงไปจ้ะ เวลาจะเดินไปเรือ ก็เดินไปนี่เลย สวยเลยแหละ